สวัสดีครับ แม่แม่ FC ทุกคนนะฮะ วันนี้ ก็ เดินกลับมาแล้วนะครับ บัวบาน ใกล้จะถึงบ้านแล้วแหละ รออีกแป๊บหนึ่ง ย่าใครมาถางหญ้าตรงนี้นะ ไป ไปครับไป เอาเย็นนี้ประชุมนะเย็นนี้ประชุม ไปเอาหญ้ามาแล้วก็มาประชุม
เป็นรองเท้าสีเหลืองที่เป็นไปถอดไว้นู่นไม่ใช่เหรอใช่ไหม
เท้าสีเหลืองหายไปไหน ไม่รู้จำไม่ได้เมื่อเช้าอ่ะ
เมื่อเช้าไง
เมื่อเช้าถอดเหรอ
เป็นก่อน
เออจากเมื่อเช้าอะถอดเดี๋ยวเอาบัวไปอ่ะ ถึงโอ้มาไหม โอเคถึงบ้านแล้วชื่นก็จะ แปลงกลายนะครับชื่นก็จะแปลงกลาย โนก็จะแปลงกลาย เอ้ยโนแปลงไปแล้วโอ้ มาไหม ดินมันขึ้นเลยครับโอ้โห โอ้โห ระยิบระยับเสือซิบกระซับมากเลย อืมอืม อืมอืม อืม โอ้ยชื่นนี่เลยครับชื่น เอา หางขาดหมดแล้วนะฮะ โนก็จะ นอนแล้วนะครับวันนี้ ตอนเย็นฝากไปเอายาเด้อมันสิฝนตกเด้อ ฮะ ไม่รู้คนละ50มัด50มัดก็ น่าจะเยอะอยู่นะครับ เก็บชุดอยู่ ตอนนี้เก็บชุดอยู่ นั่นคืออะไร ที่สายรัดนะครับ ใส่สายรัดกันนะครับ ใส่สายรัดกันนะครับ มีแต่งา มีแต่งา
มามาปะ เห็นนะ
อาบน้ำนอน พากัน เดี๋ยว บัวครับ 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 นี่อาบนี่เจียวไปใส่ อาบนี่วะนี่ จังบ่แชะ ทรงผมเท่นะครับ ทรงผมเท่นะครับ ลงมาเลยครับ 3ตัวร้อย แก๊ง3ตัวร้อยนะครับผม เมื่อไหร่โตกันสักที ยังอีก เดี๋ยวก็มีหลาน เดี๋ยวก็มีหลานมานะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวก็มี ลูกมีหลาน ให้แม่ๆมาได้รับชมกันนะฮะ ต่อไปก็4ตัวร้อย รอ เพิ่มพูนมานะครับ รอเพิ่มพูนมาฮะ เออล้างแผลหน่อยโนอะ ยังไม่ได้ล้างแผลเลย ผมหล่อไหมครับ ผมหล่อไหมครับ อืมอืม อืม อืม หล่อสุดแม่บอก หล่อสุด สุดหล่อ <laughs> จับแก้มที ไอ้รถซาเล้งหนึ่งมันไปเอาไหนอยู่บ่ยาไหม ซาเล้งหนึ่งอะ มันได้อยู่บ่
ตอนนี้หาสมัครได้อยู่ประมาณ20 บาท
ซาเล้งหนึ่งอะนะ20 มัดเอง
ผมได้อยู่
เอาไป สองรอบก็ได้ไปเองหรอกสองรอบ เหนื่อยไหมครับ คุณไปนั่งใกล้ชื่นคุณไม่กลัวชื่นเหรอ
คนละตัวละ
ฮะ คุณปิวนะ เดียไม่อยู่เลยนี่
ถือไหมหนู
ฮะ
ไม่ได้สนใจอ่ะ
สนใจเดี๋ยวชื่นก็มาหาคุณดูก่อน ก็บัวบานกลับมา ถึงบ้านแล้วนะครับต่อไปก็ อาบน้ำ กินน้ำกินท่านอนสบายๆ3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่มเจอกันนะแม่3 ทุ่มเจอกัน น้ายมกำลังร้องเพลง <laughs> ไม่เหลือมาดครูเลย ได้ครับได้ครับ ไปส่งข้าวไหมเขามีของกินอยู่นะเห็นเขาว่า เขามีของกินอยู่นะครับ เออเขามีของกินอยู่
เมื่อเช้าซื้อหมูไป3 โล
เมื่อเช้าซื้อหมูไป3 โล
มีหมูสับหมูหั่นแล้วก็กระดูกหมูอย่างละโล
หมูสับหมูหันแสดงว่าแกก็คงจะทำผัดกะเพรากินนั่นแหละ
แล้วก็มีไข่หนึ่งแผง
อ๋อ
แล้วก็ชะอม
เออ
พริก ใบกะเพรา
เออ
ต้นหอม
เออ
ผักชี
เออ
คะน้า
เออ
น่าจะได้หลายวัน
เออ ถอยบัวถอยลูก อ๋อทำต้มยำหมูกิน นะ ทำต้มยำหมูกิน
เออมีเครื่องต้มยำด้วย
อืม
น้าบอกเหรอ น้าบอกเหรอ
มั้งแกว่าแกทำต้มยำกิน
เจอมีตรงเยอะ
เชิญยา ไปกินข้าวบ้านน้ายมพะนะตาย ไปได้อยู่ครับแต่ว่ากักตัว14 วัน คงจะอยู่กับชายเพิ่มนั่นบ่ อืม
โอ้มีแบบเนี้ย
อืม เสือต้องไปเรียนร้องเพลงกับนายม ไปเรียนกับ คงจะตกคีย์เหมือนเดิมนะครับ คงจะตกคีย์เหมือนเดิมนะฮะ อ่ะ โอเคครับ เออ 3 ทุ่มเจอกันนะครับ 3 ทุ่มเจอกัน ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
ปิดฝาไม่ใส่
พี่วิกกี้เปย์ลูกชาย 2,000 ใช่ครับผม สวัสดีครับ